วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆนะครับ สวัสดียามเย็นวันนี้นะครับ ยามเย็นวันนี้นะครับ น้องขอมาอัปเดตนะครับพระปิดตานะครับ แต่รุ่นนี้นะฮะจะเป็นรุ่นดวงเศรษฐี แล้วก็จะมีเหรียญดวงเศรษฐีในเวลาเดียวกันนะครับ มาอัปเดตให้พี่อีกสี่องค์สุดท้ายฮะ และก็พระปิดตาครับ เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกัน รายการบนๆก็ยังพอมีอยู่นะครับนะ เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันพี่ชาย หากชอบถูกใจองค์ไหนนะครับ สามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ หรือ ไอ ดี ไลน์ นะฮะ หรือโทรมาได้เลยพี่ชายนะครับ มีทั้งโอนและก็มีทั้งเก็บเงินปลายทางครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการแรกกันเลยแล้วกันครับพี่ชายนะฮะสำหรับรายการที่หนึ่งฮะ นะครับเดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลยครับ รายการที่หนึ่งครับนี่มาเป็นเนื้อดินเผาฮะเนื้อดินเผานี่ครับเหลืออยู่องค์สุดท้ายเลยนะพี่ๆนะรายการนี้เลข code number สวยด้วยนะครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งแปดพี่ดูด้านหลังฮะด้านหลังเนี่ยสวยครับรายการนี้เป็นเนื้อดินเผานะครับนี่ฮะ โอ้โหนะฮะเนื้อดินเผาตะกรุดนะฮะหนึ่งดอกฮะรายการนี้เปิดแบ่งปันให้พี่นะครับอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ชายรายการที่หนึ่ง นี่ครับ ต่อมารายการที่สองครับ รายการที่สองนี่ครับนี่ฮะตะกรุดเงินแท้สองดอกเลข code number หมายเลขสิบห้ารายการนี้เป็นเนื้อผงแร่เหล็กน้ำพีนะฮะ ของน้องเป็นรายการนำฤกษ์ทุกองค์นะครับเป็นรายการพิเศษนำฤกษ์ทุกองค์นะฮะ เนี่ยรายการพิเศษ เฮ้ยขอโทษที่พี่เป็นรายการพิเศษนะครับองค์นี้เนี่ยไม่ใช่นำฤกษ์นะครับ เนี่ย รายการพิเศษนะครับเลข code number สิบห้า นี่ฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะฮะรายการที่สองนะครับนะ นะเป็นลังเนี่ยฮะ ต่อมารายการนี้ครับเลข code number เลขเก้าสิบเจ็ดครับ นี่ครับ นี่ครับน้องเป็นลังปกตินะครับ รายการนี้นะครับตะตะกรุดสามกษัตริย์นะครับ นะฮะสวยๆตะกรุดสามกษัตริย์เลข code number หมายเลขเก้าสิบเจ็ดครับรายการที่สามรายการนี้เป็นเนื้อว่านส้ม รายการนี้เอาไปสองร้อยแปดสิบบาทนะ สองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับรายการนี้ตะกรุดเงินแท้สองดอกเลข code number หามเงินหามทองครับหมายเลขหนึ่งหกหนึ่งฮะเนื้อผงใบลานนะตะกรุดเงินแท้ครับสองดอกฮะ รายการนี้นะฮะตะกรุดเงินแท้สองดอกเอาไปสามร้อยบาทครับพี่ชายสามร้อยบาทนะฮะรายการที่สี่นะครับ ต่อมารายการที่ห้าเลข code number หมายเลขหนึ่งสามสองครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านสบู่เลือดคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลาครับ รายการนี้จีวรแน่นๆพี่ชายนะครับแนะนำให้เลี่ยมเก็บพี่นะ แนะนำให้เลี่ยมเก็บเลยครับองค์นี้นะครับจีวรแน่นๆมวลสารพุทธคุณนะเต็มเปี่ยมฮะ รายการนี้จีวรแน่นๆนะครับองค์นี้จะสวยนะน้องขอที่สองร้อยแปดสิบบาทแล้วกัน องค์นี้น้องขอสองร้อยแปดสิบบาทแล้วกันนะครับนะรายการที่ห้านะครับ ต่อมารายการที่หกรายการนี้ตะกรุดสองดอกเลยครับเลข code number หมายเลขหกสิบหกรายการนี้เป็นเนื้อว่านพายดำคุกจีวรหลวงปู่ตะกรุดสองดอกฮะตะกรุดทองทิพย์สองดอกครับ นี่ฮะรายการนี้นะฮะเอาไปสองร้อยแปดสิบบาทเหมือนเดิมพี่ชายนี่ครับรายการที่หกนะครับต่อมารายการที่เจ็ดครับก็รายการที่คล้ายกันแต่รายการนี้จีวรน้อยฮะ เลข code number หมายเลขสิบเก้าครับจีวรน้อยรายการนี้ผมแบ่งปันให้พี่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทฮะสองร้อยยี่สิบบาทครับพี่ชายรายการที่เจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่ แปดครับนะอีกหนึ่งรายการพรีเมียมพี่เลข code number หมายเลขเจ็ดรายการนี้ตะกรุดเงินนะครับ ตะกรุดเงินเก้าดอกนะครับนี่ฮะ ตะกรุดเงินเก้าดอกนะพี่นะองค์พระนะครับจะเป็นเนื้อองค์จินดามณีด้วยฮะ องค์พระเป็นเนื้อจินดามณีนะครับนะเลข code number หมายเลขเจ็ดครับองค์นี้แบ่งปันให้พี่ๆนะครับนะห้าร้อยบาทนะครับเหลืออยู่องค์เดียวพี่นะจัดเต็มแบบนี้เหลืออยู่องค์เดียวพี่ชายนะครับ ต่อมาครับรายการที่ เก้าฮะรายการที่เก้าเลข code number หมายเลขหนึ่งเก้าศูนย์นะครับรายการที่เก้าเลข code number หมายเลขหนึ่งเก้าศูนย์ครับรายการนี้เป็นเนื้อผงจินดามณี องค์ดำเนี่ยตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่ครับ รายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆเบาๆฮะรายการนี้ขอแบ่งปันพี่ๆครับนะขอที่สามร้อยห้าสิบบาทฮะ องค์นี้เนื้อ two-tone นะครับเอาไปสามร้อยแล้วกันพี่สำหรับ อี พี นี้ฮะใครไวใครได้นี่ครับนะรายการนี้เป็นรายการที่เก้า ต่อมารายการที่สิบเลข code number หมายเลขยี่สิบนะฮะรายการที่สิบเลข code number หมายเลขยี่สิบครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านไพดำนะฮะตะกรุดทองทิพย์แปดดอกกำไลทองคู่ฮะ และก็แข้งนะฮะแข้งทองคู่ครับเลข code number หมายเลขยี่สิบครับรายการนี้แบ่งปันให้พี่นะฮะขอสี่ร้อยบาทพอฮะองค์นี้ขอสี่ร้อยบาทพอพี่นะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้รายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่สิบเอ็ดครับรายการที่สิบเอ็ดรายการนี้นะครับตะกรุดเงินหกดอกนะฮะแข้งไอ้ตะกรุดเงินเจ็ดดอกแข้งเงินฮะนี่ฮะตะกรุดเงินเจ็ดดอกแข้งเงินรายการนี้เป็นเนื้อจินดามณีเรืองแสงครับ เนื้อจินดามณีเรืองแสงเลข code number หมายเลขห้าศูนย์ครับ นี่ฮะ ปิดนะนี่อยากปิดไฟให้ดูนะน่าจะเรืองแสงนะองค์นี้นะ รายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะครับขอแบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ เอาไปสี่ร้อยบาทพอพี่องค์นี้นะครับเอาไปสี่ร้อยบาทพอเหลือองค์เดียวแล้วนะครับนะตะกรุดเงินเจ็ดดอกและก็แข้งเงินด้วยนะครับเอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทผมจบให้ครับรายการที่สิบเอ็ดนะฮะ ต่อมารายการที่สิบสองกับสิบสามนะฮะลองเลือกดูพี่ชายรายการนี้รายการ top บนสุดนะฮะรายการนี้รายการ top บนสุดครับนี่ฮะ รายการที่หนึ่งของรุ่นพี่นะองค์ที่หนึ่งของรุ่นนี้เลยรายการนี้เป็นเนื้อผงใบลานตะกรุดทองคำแท้หนึ่งดอกฮะกำไลทองคู่แข้งคู่ครับนี่ฮะตะกรุดทองคำพี่ชายนะนะแบ่งปันให้พี่นะครับองค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับ องค์ละ หนึ่งพัน บาทนะครับรายการที่สิบสองเลข code number หนึ่งศูนย์หกฮะรายการที่สิบสามเลข code number หนึ่งศูนย์เก้าครับนี่ฮะลองเลือกชมดูพี่ชายรายการนี้รายการบนครับนะตะกรุดทองคำพี่ชายนะองค์ละ หนึ่งพันสอง อารมณ์ละ หนึ่งพัน บาทนะฮะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่ชายนะรายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสี่ฮะรายการที่สิบสี่เลข code number เลขแปดสิบเอ็ดรวมกันได้เก้าครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านแดงตะกรุดเงินหนึ่งดอกตะกรุดทองทิพย์กำไลคู่ครับ นะรายการนี้แบ่งปันพี่ชายนะแบ่งปันให้พี่ชายนะครับนะองค์นี้ผมขอสามร้อยนะครับองค์นี้ผมขอสามร้อยบาทพอจาก อี พี นี้พิเศษให้ครับ นี่ฮะรายการที่สิบสี่นะฮะ มาครับพี่ชายรายการถัดไปครับนะเป็นรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดเลข code number หมายเลขห้าสิบห้าครับรายการนี้เนื้อชั้นหมากเหมือนกันครับพี่ชายหน้ากากทองระฆังลงยานจีวรฮะรายการนี้ก็แบ่งปันในเลข code number ห้าสิบห้าก็แบ่งปันเท่าเดิมครับด้านหลังปิดแผ่นเงินรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายถ้าเอารายการหน้ากากลงยาจีวรผมคิดคู่ละหกร้อยนะครับนะต่อมารายการนี้ครับ รายการนี้นะครับเป็นเนื้อว่านไผ่ดำหน้ากากทองระฆังลงยาครับเลข code number เลขแปดสิบสองฮะเลข code number เลขแปดสิบสองครับพี่ชายรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่สิบเก้าต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการนี้เป็นลงยาจีวรครับเลข code number หมายเลขสิบสี่รายการนี้เป็นเนื้อผงธูปสิบเก้าวัดหน้ากากทองระฆังแบ่งปันที่สามร้อยบาทครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบ ต่อมารายการยี่สิบเอ็ดรายการนี้เลข code number หามเงินหามทองรายการนี้นะครับเป็นเนื้อชั้นหมากหน้ากากทองแดงคุกจีวรหลวงปู่มหาศิลารายการนี้เลข code number หามเงินหามทองครับนะสวยๆแบบนี้เลยพี่ชายแบ่งปันที่สามร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ส่วนรายการยี่สิบสองนะครับจะมาเป็นเหรียญดวงเศรษฐีเนื้อมหาชนวนทองแดงโบราณนะครับเลข code number องค์นี้หมายเลขหกเก้าสามฮะเลขโค้ดองค์นี้หมายเลขหกเก้าสามครับแบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนเหรียญจะอยู่ที่คู่ละหกร้อยนะพี่นะส่วนเหรียญจะอยู่ที่คู่ละหกร้อยบาทนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการยี่สิบสามเลข code number หมายเลขเจ็ดห้าเจ็ดครับรายการที่ยี่สิบสามเลข code number หมายเลขเจ็ดห้าเจ็ดครับเนี่ยรายการยี่สิบสามนะครับต่อมารายการที่ยี่สิบสี่จะอยู่ที่เลข code number หมายเลขสี่ศูนย์ศูนย์เฮ้ยแปดศูนย์ศูนย์ สี่ศูนย์นะแปดศูนย์ศูนย์นะครับรายการนี้นะเลข code number แปดศูนย์ศูนย์นะครับนะสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันพี่ชายรายการที่ยี่สิบสี่ฮะ ต่อมารายการยี่สิบห้าครับรายการสุดท้ายของเย็นนี้ฮะรายการที่ยี่สิบห้าครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่เลข code number แปดเจ็ดศูนย์ครับลองเลือกดูเลข code number เลขแปดเจ็ดศูนย์ลองเลือกชมดูครับนะรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่นะครับยี่สิบห้ารายการลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ นี่ครับมาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่สิบห้านะครับสิบห้าจะเป็นรายการหน้ากากกันบ้างนะครับสิบห้าจะเป็นรายการเซอร์ไพรส์หน้ากากลงยาจีวรกันบ้างรายการนี้เป็นเนื้อว่านมงคลร้อยแปดหน้ากากทองแดงลงยาครับเลข code number หมายเลขเจ็ดครับรายการนี้แบ่งปันที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบห้าต่อมารายการที่สิบหกเลข code number หมายเลขหนึ่งห้าห้าครับรายการที่สิบหกรายการนี้เป็นเนื้อผงงาช้างคุกจีวรหลวงปู่หน้ากากอัลปาก้าลงยาจีวรครับเลข code number หมายเลขหนึ่งห้าห้าครับรายการนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับพี่ถ้าเอาหน้ากากลงยาสององค์ผมคิดให้หกร้อยครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปพี่ชายนะเป็นรายการที่สิบเจ็ดครับรายการที่เจ็ดรายการนี้เป็นเนื้อชั้นหมากหน้ากากทองระฆังลงยาครับนี่ฮะสวยๆเลยด้านหลังปิดแผ่นเงินนะครับเลขค้นเบอร์ที่สี่สิบหกครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายน้องแบ่งปันให้พี่ๆนะครับที่สามร้อยห้าสิบบาทเช่นเดียวกันครับ